หอยเสื้อดีนี่ หอยนี่เขาจีบขายก็ได้เลยนี่เพราะเขาซื้ออู้ผู้มันไต่ขึ้นกันหน้าพุ่นแอน อ๋อเถอะเก็บเอาเก็บเอาเก็บเอา
อ้าวเฮ้ยกูแน่
ผู้
กูย่างน้ำก่อนมา
แบบนี้น้ำมันได้แล้วแหงหลาย
เฮ้ยหอยจูบ หางเก็บพี่ เออเฮ้ย โอ้ที่โถ
เก็บเอามันเบิดเถอะ
โอ้ที่โถ
นี่หน่วยนี่หยุดหยุดปลามันไต่
เอ้
ปลามันไต่ก่อน
ไม่ส่งเช็คเลยนะ
ขั้นเท่าไหร่ไล่เขาก็ไปจีบไปขาย
เนาะ ไม่เนาะอย่าเอาเลยดู
ระวังเด้อระวังห้อยบาดตีนเด้อ
อยู่ผมยังไปจุ่มอยู่
โอ้ หน่วยนี่
ไม่บอกข้าวเดียวสีเต็มตาแล้วเนาะ ปุ๊
เต็มได้ดอก
เออ หนึ่ง หนึ่ง หนึ่งสองสาม
สบายดี
สบายดี
สบายดีสบายดีสวัสดีพ่อแม่พี่น้องสบายดี FC เบอร์สุผูทุกคนเด้อ ยินดีต้อนรับเข้าสู่ช่องน้องต่ายยัง
สาวลาว
สบาย
ช่องน้องต่ายสาวลาวคือเก่าเด้อพี่น้องตอนนี้กะ ลงมาหัวหน้าเนาะพี่น้องสังเกตเห็นยังบ่พี่น้องนี่คือกระตาเนาะ กระตากับ หยัง
กับหอย
หอย
กระตากับหอยเนาะพี่น้อง ภารกิจของเฮาในมื้อนี้ก็คือ
เก็บหอย
เจ็บหอย
มาเก็บหอยไป
ตบ
ต้ม
เอาหอยไปต้มเนาะพี่น้องเพราะว่าบ่มีหยังกินแลงหั่นแหละพี่น้อง ก็เลยสิเก็บหอยไปต้มจับแจ่วเนาะโอ้
บ่ต้องเบาร้ายนะไปเก็บไป
โคตรเล็ดได้พี่น้องต้มหอยจับแจ่วเบ้าก็ตีเบา เนาะมื้อนี้เฮาสิว่าเก็บหอยกับร้านสาวเนาะพี่น้องเก็บหอยมาต้ม
สิไปเก็บหอย
เก็บเอาแถวห้องเด้อบ่ต้องเอาแถวให้หน้าเพราะว่า น่ะอีพ่อเราใส่พุยเด้ ตอนนี้ร้านสาวก็ใจห่อนแห้งแล้วเนาะ ยังเปิดคลิปอยู่มากับร้านสาวมื้อนี้มาสองคนเนาะพี่น้องเพราะว่าร้านสาวแอนเพิ่นมาแต่บ้านเพิ่นน่ะ
ลงมา
สิไปเก็บหอยกับน้องต่ายจะได้กับฝากเป็นกำลังใจให้น้องต่ายเด้อพี่น้อง อันนี้ก็ใส่สินเนาะฝาถุงเงินเองเนาะพี่น้องก่อนไปรับส้มอย่าลืมฝากกดไลค์กดแชร์กดติดตามเพื่อเป็นกำลังใจให้น้องต่ายเด้อเพื่อสิได้มีกำลังใจในการ ถ่ายคลิปนะพี่น้องไปเบิ่งกันเด้อเนาะตอนนี้น้องต่ายสิไปรอเก็บหอยพี่น้อง เราเก็บหอยอยู่ หัวหน้าแหละ ไป โอ้จะเป็นลมเนาะ แน่พายกระตายเก็บหอย
เจ้ามายังสิเบาได้มาเก็บใส่มือหมดนี่
เอ้าข่อยเป็นผู้กระทือกระตาเฮ้ย
ไปจะเบาเหนื่อยไปแล้วไปแล้ว นี่ เหนื่อยไงเจอแล้ว เหนื่อยไง เจ็บมาแต่ตีนที่ได้
เนาะ
เอาตีนเหยียบมันนะมันแนว
ลงมาเก็บอยู่หัวหน้าพี่เลยพี่น้อง
คิดว่าสองคน
โอ้ยสินเพื่อสินเพื่อ <laughs> ตอนนี้กะพายกระตาเราเก็บหอยกับเล็กๆเอา
พี่จะหนาตายลูก
หอยกับมีตัวหน่วยบักใหญ่พี่น้องเอ้ย พี่พี่พี่ พี่มาเก็บดิพี่ พี่แอนพี่ เนาะหอยนี่พี่น้อง หอยเชอรี่
ไม่ปรากฏ
ข้าวเดียวกับพ่อต้มนกเนาะ บ่ได้อึดแต่หอยนี่ ข้าวเดียวหลายลายด่ะ เครื่องกระตา พี่พี่ อู้หอยเป็นหอยบักใหญ่พี่น้องเอ้ยนี่
ได้ปะเลย พี่ ได้ เดี๋ยวดิ
บ่อันนั้นหอยตาย
ที่เป่า ที่เอาใต้ย่างไกลไปได้ปู่ไว้หน่อยมันจะง่ายมัด
โอ้หอยตัวนี้มันอันนี้มา พี่
มันเชื่อกัน
ไปสิว่ามันเถอะกัน
ใส่ไป
พี่เนาะ เก็บหอยกับ ร้านสาวแอนร้านสาวแอนกับร้านสาวนี่น่ะ
นี่ตัวนี้ก็คือกันเขาเรียกว่าหอยนะเขาเรียกว่าหอยเป่า ที่เพื่อนมีด้วยง่ายๆนะแถยังกินตับกัน
โอ้พี่แอนพี่หน้ากู นี่เห็นมั้ เก็บเก็บเก็บ มาหลอกเก็บแถวหน้าแซงที่เขาเจ้าบ่ได้อันนั้นเนาะเขาเจ้าบ่ได้ลำหน้าอะไรก็บ่ได้บ้านพุ้ยผม
อาดหวย
โอ้โอ้โอ้
โอ้สองหน่วย
เอ้วหลายเนาะ
กินตับกันอยู่สองหน่วยสามหน่วยกินตับกันอู้
<laughs> โคตรหลายเนาะ หลายบ่
ได้
โอ้พี่น้องหอยบ่เห็นบ่ เก็บเอาเก็บเอานะ ผมมีแต่หน่วยบักใหญ่เนาะ
หอยจูบเอา
เอาด้วยเอาด้วยเอาไปออมซิ
ไอ้หอยน้อย
เอาไปออมเซบอน มาพี่นะ เออมาพี่แอน
ไปเอาก้นก็ได้
ไปเอาก่อนน้ำมัน
หอยกินตับกันเดี๋ยว
อ๋อ ก็ได้ หอยนี่ขั้นบานได้บ่มีนี่อยากเลย
หอยมันกินตับกันอยู่ยังไง
นี่ หน่วยนี่ นี่หน่วยนี่บักใหญ่นึงน่ะ นี่น่ะ หน่วยนี่โคตรใหญ่เลย โอ้อันนี้ขาวหวานเขาเจ้าก็งามคือกัน เมื่อกี้ไปเบิ่งขาวหวานเขาก่อน ป้าพี่น้องขาวหวานได้นี่ ขาวหวานยังไงอู้น่าน่าน่า อู้ มาพี่มาพี่ พี่โคตรร้ายเลยป๋าโถ ป๋าเฮ้ยอย่าเล่นหอยสิบาตีน ป๋าผมพี่น้องโอ้มีแต่หน่วยอะนะเพราะว่าหนามันนะพี่แอนมาเก็บเอาอยู่พี่ ผูมึงเด้อ ป๋ามีแต่หน่วยใหญ่ๆเด้อผูอยู่พี่แห้งหลาย ป๋าโถ ผู มึงแน่แอน โอ้
เขาบ้างสินี่
หอยเสื้อดีนี่ หอยนี่เขาจีบคล้ายก็ได้เลยนี่พอเขาซื้ออู้ผูมึงมันไต่ขึ้นข้างหน้าพุ่นแอน อ๋อเถอะเก็บเอาเก็บเอาเก็บเอา
อ้าวเฮ้ยกูแน่
ผู
กูย่างน้ำก่อยมาให้
แบบนี้น้ำมันได้แล้วแหงหลาย
เฮ้ยหอยจูบ หางแกพี่ เออเฮ้ยโอ้ที่โท
เก็บเอามันเบิดเถอะ
โอ้ที่โท
นี่หน่วยนี่หยุดหยุดปลามันไต่
เอ๊ไม่ส่งเช็คเลยนะ
ปลาไต่ก่อน ขั้นเท่าไหร่ได้เขาก็เอาไปจีบไปขาย
เนาะ ไม่หน่อยอย่าเอาลงไปดู
ระวังเด้อระวังหอยบาดตีนเด้อ
อยู่ผมยังเป็นกลุ่มอยู่
โอ้หน่วยนี่
เดี๋ยวบอกข้าวเดียวสีเต็มตาแล้วเนาะ ผู้ ระวังได้หน่าจกโกนสัญญาณงูไร
ปนาเอากับคู่หน่อยปนาจะเอากับคู่นั่นมา
แต่วันนี้ฮุบเอา
ฮุบเอาโลแล้วบตุกจับไม่ต้องโห้ยกินตับกันเฮ้ย
ตับกันนี้
บ้าขึ้นเครื่องอยู่ โห้ยกินตับกันนี่บ้า
เก็บเอามันเบิดได้ นี่น่าท่านโบเก็บเอาดอกเพราะว่าที่พอระบาลพุย
มันถุย
อันนี้เอาไปกินนะเอาไปต้มจำแจ่วโคตรคักเลย
เฮ้ยไม่ได้แต่เด่นนี่
ป้าผู้พี่น้องเห็นบ่
นักนัก
มาเก็บเอาข้าวเดียวสีเต็มตาแล้ว
ผูกเบื้องนั่นก็มี ผูแอนหูหอยแอน
นี่นะโบโจ๊กจานงู
หูหอย
ป้าสู้กันอยู่
โอ้ผู้เนาะ ให้บอกไข่มัน เห็นบ่ หนามันไดแบบนี้มันมักมีหอยเห็นบ่ไข่มันพี่น้อง อันนี้คือไข่หอยเนาะไข่หอยเชอรี่
ผู้คนนะ นักให้มันหนายเลย
โอ้เขาหวานโคนงามเลย แต่ว่างเรื่องหอยบาดตีนเด้อผู้อันนี้
มึงได้เพไอ้ก็กองอยู่ แต่มันก็ใส่สิ จะถอยจะถือกล่อง เอาหนาย่อนะมันหนัก
อันนี้เขาหวาน เขาหวานยังงามปะนี้เนาะ
กูแก้พออยู่สิ ขอโทษด้วยสิ
<coughs> โอ้ย
ไปไหนไปให้ไหน
มาสิพายมา
แอนมาเอาอยู่ไปเอาข้าวสิมา
ไปบอกโอ้ขดลายเนาะ
ไปเอาข้าวสิมาขาย
ป้า นักแล้วนักแล้ว เอากระสอบผูเอากระสอบผูมาเก็บเอาแทนนี่ไปจี
แบกวะแหละ
แบกกันนะ
เอามากระตาค่ะ
แบกมันทีไหน อู้นักนะเอาใส่ใหม่เด้อหามเด้อ
หามกันนี่แหละ
เออเบิ่งกี่ถือมามันนัก
ทุกคนโหลดมันเมื่อจังน้ำเอา
โอ้พี่น้องเต็มเลย ไปพ่อ
โอ้ยจังไรเอาเต็มตาไม่อวดแล้วบอก
ต้มเลย เต็มตาแล้วมันหนัก
นี่หนาเนาะ
โอ้พี่น้อง จนเต็มกระตาเลย
กะ ตาไม่อะไรเนี่ย
บ่พอดอกบ่
พอ
มันหนักเด้อ
ได้หรอก
มุเจ้าว่าสิหาม
โอ้
ข้อยก็หนักแต่ว่า
หาม พวกเขาจะหามสองคน
ว่าพี่น้อง มาเลาะเก็บหอยข้าวเดียวก็เต็มหอย มันบ่อึดดอก ยามนี้
เชื่อตัวนี้มั้ย
เขาเจ้ายามหน้าแซ่นี่เขาเจ้าสิซื้อเนาะ
หน่วยสองหน่วยสองหน่วย
เขาเจ้าซื้อไปเขาหานตำหั่นแหละ
คลิปมาต้องสิ
อันนี้
อาตายคลิปมาต้องสิไรสัตว์แน่อาตาย ว่าจะไปบ๊ายบาย
มาเก็บเอาอยู่หน้าเขาเจ้าเก็บเอาอยู่หน้าตัวเองก็ได้อยู่เก็บออกแต่เขาเนาะแต่ว่า
โอ้
บ่อยากเก็บมันอีพอระบาดโผย
กินตับกัน กินตับกัน
ไปปะ หิวเอาไม้ห้ามเอาที่ให้อีแอนห้ามผู้เดียวมาสิห้ามมา หาไม้สอดแบกติ มันจังบ่เสียเปรียบเลย มาสิถือ
โอ้ผีมันอยู่รุมผีมันติดกัน
ว้าโธ่ ลมเย็นขนาดมันนี่ลมบรรยากาศโคตรดีเลย
โอ้หนักเลยได้
มาขอสิถือ
มันอยู่รุมเออมันอยู่รุมฮะอย่าตกก็ลอกก็ได้รุม
ไปพ่อ
ไปพ่อกับยาแล้ว
มานั้นเราก็เอากระตาลงมาเก็บเอาใหม่ อันนี้มันได้ด่ะ
ตายแล้วคือเหาะสมบัติ
ห่วย ย่อสบายอยู่ดอกมันหักหนักมันก็คือสบายอยู่ดอกมันหักหนัก อู้ โคตรร้ายเนาะ
ไล่
ใครอยากไหลมาเอาเด้อพี่น้องหอยเดี๋ยวสิเก็บให้ซื่อๆ
บ่ได้เอาเงินเอาคำหรอก
หาใหม่มาหาใหม่มาสอดหาม
เดี๋ยวนี่ เห็นแล้ว
บ่นะไปสิหามได้ใหม่ยาวๆพุ่นไปเอาอยู่สางพุ่นวอดสางพุ่น
ไหน เดี๋ยวเราไปหัวช้าง
อันนี้บ่นะนี่นะสางตัวนี้ไปหาเบิ่ง นี่ อันนี้เป็นเขาหน้าน้องตาเนาะ
ยังไม่ตัวนี้ อะไรแล้ว
ใช้มันสิห้ามได้บ่ล่ะ
หอมได้
เออห้ามได้ห้ามได้
ยังไม่ตัวนี้
ให้อีน่าห้ามกับอีแอนติ นี่น่ะมันมาอะไรนี่
มึงชี้ไปข้างหน้าปะ
โอ้บรรยากาศอย่าพาอย่าพาหยุดหยุดหยุด
เดี๋ยวดิ
เดี๋ยวเดี๋ยว
เอาลงเอาลง เดี๋ยว
บรรยากาศดีเนาะ
กูแอนเสือกูจนเปื่อนกับเสือมึง
เออประเสืองามเปิดเบิด
กูยังบอกเลยบ่ใส่เสือตัวนี้
นี่แหละนะโอ้เสือจะแอนอันนี้เสือเอื่อยเพิ่นซื้อมาฝากแต่ ไทยเนาะแต่ว่า
เนาะ
เปื้อนเบิด
จึ๊บ
นี่ร้านสาวเพิ่นถามเอาเบิ่งเบิ่งห้อยก่อน
บ้า
แล้วพี่น้องห้อย มาเก็บเอาใน
อาตายมันกินตับกัน
เบิ่ง เก็บเอาในพี่เอิดคอย ไปอันนั้นเด้อ นี่
โอ้
คนหามาเนาะ หมูเจ้ายังสิลงมาเก็บอีกอยู่บ่
ไม่สิจัก
เก็บไหลผู้ละตาก็ได้ในโลหนึ่ง20,000
เอาตาย
สิแบกไปจังไดได้แนวนั้น
ไปนั่งส้มวิวอยู่ปุ่นก่อนนะ
ฮะ
ไปนั่งส้มวิวอยู่ปุ่นเมื่อย
จะอยากไปโอ้นั่งพักผ่อนบ่ แน่ไหม
ไม่ยังหัก
<laughs> เอานั่ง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 อยู่ดีเลยสิไปส้มวิวอยู่ไส
ไปปองลง มานั่งที่นั่งค้าเปิด
เออ เอาเลย
โอ้ยตีนเย็นสมัดเลย นี่เด็กน้ำความสบาย
ใส่น้ำพ่วงแดบ่แด
น้ำสร้างไรบ่ได้
อู้ผุนมึงเนี่ยนุกผุนอยู่พูนขาวบ่ขาว จักมือไปแย่ไข่มดแดงเนาะเฮาเนาะ
เออไปหัวแล้วมันสิแง่ไข่มดแดงอยู่
มื้อนี้วันอาทิตย์บ่
เออ
มื้ออื่นสนากับมื้ออะไรซะ
แฟนกับเมื่อ ช่วยยังขอเอาใหญ่
วันอาทิตย์อาสิไปเอาไหม
วันเสาร์
วันศุกร์ตอนแรกวันศุกร์ นี่เขาโคตรงามด้วยเนาะเขาเฮาเนาะ ไปไปหามหาม
ระวังเด้อจับเหยียดเลยนะ ว้าย
นี่แหละหมู่ก็ได้บ่มีหมู่บ่มีผัว มีแต่หมู่สองคนนี่แหละ เอาร้านเป็นหมู่ <laughs>
ไป
จักมือเข้าไปหาแย่ไข่มดแดงเนาะ
ไปสิถ่ายคลิปเลย
ไปไปไป โอ้หอยเต็มตาเลยพี่น้องนี่พี่น้อง
ยังบ่ทันเอามาเต็มซ้
เออมาเต็มก็เกือบเต็มไปแล้ว
เอาลงให้หน้า
ไปสิลงให้หน้ามันสิเหยียบหอย
เห็นสิเก็บไปเลยแน่นอน
ไป น้ำก็ขุ่นขนาด ไป แบกมาแบกมา บ่ อันนี้บ่แม่นใส่ อันนี้บ่แม่นใส่ให้งานเด็กน้อยได้อพี่น้อง เพราะว่าเขามาสองคนเนาะอย่าดื่น <laughs> หิวเอามันก็ปวดแขนให้เขาห้ามเอาซะ ไป
ผมเที่ยวไปเฮ็ดหยัง เบื่อเบื่อเออ มันเบื่อกัน
<laughs> จะดีด่าโคตรเตี้ย ไป มันอาจจะซื้อปลามาปล่อยเท่านั้น
กินแบบนี้ก็กิน
ไปห้อยมาตบเด้อ
ยับไปบ่
พี่พี่มาพี่มาพี่ เอาลงไปล้างอยู่ซาเอาลงไปล้างอยู่ซา
อยากอาบน้ำจ้า
โอ้ยมันสิเปื้อนเสือ
ไปลุกขึ้น
โอ้ผักบก
ไปเก็บผักบก
เก็บไปยัง กินผักบ่
อันนั้น
ผัดผักบกบ่
เออผัดผักบก
เฮาบ่มีน้ำมันหมูอะ บ่ได้ซื้อมัน
เจ้าเว้ย
บ่มีงัง เอาลงไปล้างติเอาหอยลงไปเอาหอยลงไปล้างมาตอน
น้ำเด็กไม่จัก
พอพอพอเดี๋ยวมันสิเลิก
หอยมันจะเนาะเอาไม่ออกกันเต้เอาไม่ดอก
นี่ ล้างอยู่เทียมมันก็ยามันเปลืองน้ำล้างอยู่นี่ด้วยซาๆตัวนี้มัน มีน้ำแน่นะ
อู้ดอก ว่าดอกดอกมึงลงไป เอาไม่มาสอด ขึ้นมาหน่อยนึง อึ๊บ อึ๊บ พยายามมาข้างกลาง เออขึ้นไป อึ๊บจึ๊บ ไป ไป
โอ้ล้างดีนะมึง ล้างดีแต่สะอาดนะเนาะ นี่ก็คือ ร้านสาวแอนแน่มาเบิ้ง เยี่ยมบาทหนึ่งเปยนี่ก็
เปือนเบิดนะ
ร้านสาวนี่หนาเนาะโอ้หนาเพิ่นก็เกลี้ยงบ่ได้มีเด้อขี้ตม
หักเต็ม เต็มเบิด
นี่หอยเนาะ มีแต่หน่วยบักใหญ่จับขึ้นมาเบิ่งกันหน่วยใหญ่ๆนี่เอามาอู้เนาะ อ๋อตัว
ผู้นี้สะ
เฮ็ดแจ่วสมกินเนาะ โอ้ยเอาพี่น้องไป
พี่สองหน่วยพี่ไป อู้หน่วยนี่
ตอนนี้ก็สิเมื่อแล้วเนาะพี่น้องได้ห้อยลายแหละ
ไปยกขึ้นหนึ่งเอาลงเอาลง
นี่แหละ นี่แต่ว่า
หนึ่ง ลงไปแป๊บเดียวแล้วนี่เห็นกัน แต่ว่าลงไปแป๊บเดียวก็ได้แล้ว
สิอึดยังหอย
ยังไปก่อน
พี่ย่างไปทางก็ให้พี่เอาพักให้เมื่อพันกระปุด
เอาปุ่นใส่ ห่วยมันย่างทางดี
นี่นะย่างเลยนี่คือก็ให้นี่
เอาปุ่นมาจะใช้สิคะ เดี๋ยวก่อน
กระปุด
เออไปเลย
บื้ออื่นนั่นแหละอีดามะพันกระปุดคือมันกิน
ไป เขา ได้มันได้เนาะอะไรเนาะ
สปอนเซอร์ต้องเขาแหละ <laughs> สปอนเซอร์ คือชนะเดี๋ยวใหม่ค่าโต๊ะมันอันเฮียนะ โอ้อันนั้น บ้านกลางนะคะพี่น้อง อันบ้านทั้งแห้งเนาะเพิ่นเฮ็ดหน้าแซงอันนี้บ้านนี้โคตรน้องตายเอาน้ำบ้านนี้โคตรเพราะว่ามัน
สินังเฮ็ดหยัง
สะดวกสบายมันไกล ถ้าเอาน้ำบ้านตัวเองมันสิได้ขุดคลองมาอีกก็ได้
ลองไปไปเบิ่งฟังให้ง่าย
เอาตัวมันง่ายซะ
ไปเอาติ กินอร่อย
ตอนนี้ก็ไล่ห้อยมาเต็มกระตาเดี๋ยวน้องพี่ออกไปเมื่อ
ไปเมื่อกันเลย
สิ เอาขึ้นเมื่อเที่ยงก่อน เอาห้อยขึ้นเมื่อเที่ยงก่อน
ระวังเสือเปื่อนก็คือ
ก็มีแต่ว่าพอกันใหม่คลิปหน้าเด้อพี่น้อง จังไรก็ขอบใจขอบคุณที่รับชมคลิปของน้องตาย สำหรับคลิปนี้ก็
จบเพียงเท่านี้นะ
สิขอจบเพียงเท่านี้เด้อฝากก็ได้ก็แชร์ก็ติดตามเพื่อเป็นกำลังใจให้น้องตายเด้อบ๊ายบาย
บ๊ายบาย
บ๊ายบาย